เหตุเกิดเพราะเมาสุรา ตอนถ่าย ถ่ายถ่ายที่ถ่ายนั่งร้องไห้ เดี๋ยว สบายแล้วมึงอ่ะเอออ๋อ นั่งร้องไห้เลย ไกลค่อยๆไล่ น้องออกน้องแม็กไม่น่าเลย ทำไมต้องจากพี่ไปด้วย
มาดูมาดูจุดจบสายแข็งนะครับ
จุดจบของสายแข็งครับ
มาดูจุดจบสายแข็งครับ
สายแข็ง
สะบัด
เอิร์ธเอิร์ธครับ
สะบัด
ยินแล้ว
สะบัดด้วย
เอิร์ธครับอาการเป็นไงในบอกหมอสิ
เออครับ
เฮ้ย เบนซ์สายย่อ หลับไปกี่ชั่วโมงเนี่ย อะ
เบิกเนตร เนตรวงแหวน พอแล้วแต่ตามันแห้ง
มึงดึงข้างนู้นขึ้นดิ
อุ้ย ยี่โดนตาทำไม่หลับ
โอ้ยทำไมมันเหม็นอย่างนี้ล่ะ มึงเอาปากขึ้นดิ ฟันจ้ามันอะ ถือไป
โอ้คิวครับ ยี่ห้ออะไรครับ
ว่าไงครับช่างสี
ไม่ใช่ว่าฉันผ่าน ไม่ใช่ไม่เชื่อใจ กัน
โอ้โหที่ล่าง
เธอให้ฉันหัวใคร ฉันกลัวคนไหนมาแทนฉัน กังวลกลัวหัวใจ กลัวเธอไม่รักกัน
ดูนะนะนะ
ไหนไหนไหนขอดูหน้านาทาลีหน่อย ตอนนี้นาทาลีสวยมาก นาทาลีสวยมากเลย นาทาลีเป็นอะไรไหนพูดสิ นาทาลี นาทาลี
ไอ้ทุกคนไปถ่ายไป เดี๋ยว เฮ้ย ลบเลยอะ ไม่บอกให้ลบ
ไม่ลบเดี๋ยวผัวด่า
ไม่
ลบไม่ได้ห้ามลบ
ไม่มี ทำไมโลกมันหมดวะ
แป๊บนึงไม่หมุนหมุนไม่ได้ใคร
พี่จะรู้ไม่ห่วงรู้ ไม่ใช่หนูจะ
ผมอ่ะวันนี้มีอีหยังมาจะนำเสนอ เพื่อนเมาข้างอ่ะเฮ้ย
จุดจบสายอ่อน
มึงมึงแน่มึงแน่จุดจบสายแข็ง
จบมาแก
มันสิเป็นจังไดอ่ะมึงแน่
อ่ะเฮ้ย
บอกแล้วอย่าห่าวอย่าห่าวเอ้ย
อย่าห่าวอ่ะ บ่บ่ฟังอ่ะเฮ้ย
เน่
อย่า
เน่
อย่าอย่าสิปาด
จัดไปลั่นกลัว จัดไปลั่นกลัว
จัดไป ซี อี โอ ลานปวง ไอ้บอกแล้ว อย่าห้าวก็บ่เชื่อฟัง
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ใจรับไม่ได้
ไอ้รับบ่ได้อะหมู่ไอ้คือสิเป็นจังซี่อย่าเกาอะ มันสิทรมาน หมู่สิ หมู่คือเป็นจังซี่นี่แหละ มันคือ perfect มันมันคือรอ มูมูบ่มีมูบ่มีวันขี้หายอ่ะ
มูคือว่าเบา
มู
มึงเมานี่
มูเว้ากับอ้ายเนี่ย
งอนงอนงอนเบิ่งตา
ยัง
กิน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  ไม่กินไม่กิน ไม่กิน ไม่กินเลยเอาเอาเอาคำสุดท้ายคำสุดท้ายเร็วเร็วเร็วไม่กินไม่